สวัสดีครับ พี่น้องทุกๆท่านครับผมที่กำลังรับชมอยู่ในช่องภูผาพาลุยสวนครับ ตอนนี้เอาแกบมาลงครับผม พี่น้องครับ แกบอยู่ลงสีแล้วครับเด้อ แกบลงอยู่ลงสีเจ้าของนี่แหละครับผม ขนลงมาใส่ แปลงกล้วยเจ้าของครับผม เอายกดำเลย โอ้ ลืมไปครับผมบ่มีดำครับผม <laughs> ถ้าเป็นดำก็คงจะดีนะครับเนาะ ถ้ามีดำ ซอยทุนแรงได้เยอะเลยครับผม ซอยทุนแรงได้หลายเนาะครับเนาะต่อ เพราะว่ามีบักกระดออยู่แล้วครับผม นี่ ไอ้ยังละครับเพิ่นเอิ้น เฟื่องอะไร นี่เนาะเพิ่นเอิ้น เฟื่องเนาะ เกียร์ OPU ผม นี่นะครับผม เป็นของคูโบต้าเลยนะครับผม ถ้ามันต่อยกดำดีเลยครับผมพี่น้อง ถ้ามีกระบอกยกดำนะครับเนาะ มาบอกในเรื่องของสวนกล้วยนะครับผม เป็นสวนกล้วยหอมสายพันธุ์หอมปทุมนะครับเด้อสวนกล้วยหอมทองสายพันธุ์หอมปทุมครับผม ตอนนี้กำลังขยับขยาย แปลงครับผม คาดว่าในอนาคตครับผม ปลูกไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ มีอยู่ พันกว่าต้นนะครับเนาะ พันกว่าต้นยังบ่รวมมันแปลงขบวนนะครับเด้อ เพราะว่าปลูกมาแล้วพันกว่าต้นครับผม1,500นี่แหละ ครับผม 1,500ครับผม แปลงข้างบนที่ กำลังตัดเครืออยู่นั่น600กว่าต้นครับผม600กว่าต้นก็เป็น2,000แล้วเนาะครับเนาะเป็น2,000กว่านี่แหละครับผม ยังบ่รวมแปลงนี้เนาะครับเนาะแปลงนี้ก็ อยู่ประมาณเกือบพันแล้วครับผมก็เป็น3,000พอดีแล้วครับผม ใน การปลูก กล้วยหอมทองสายพันธุ์หอมปทุมนะครับผม ทางสวนบ่ได้เข้ากลุ่มวิสาหกิจนะครับเด้อ ยังบ่คิดว่าจะเข้ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับผม เพราะว่าปลูกขยับขยาย เอาพันธุ์เนาะครับเนาะ ปลูก ขายสู่ ท้องตลาดด้วยตนเองครับผม ยังบ่ทันมีกลุ่ม ครับผมยังบ่ทันเข้ากลุ่มนะเพิ่นนะครับผม บอกง่ายๆนะครับผม เพราะว่าปลูกเองขายเองเนาะครับเนาะ ปลูกเองขายเองครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาบอกสูตรในการ ทำสวนกล้วยนะครับเนาะ สูตรง่ายๆแล้วครับผมพี่น้อง เฮาเตรียมดิน เตรียมดินไถ เตรียมดินไถเบิกไถพรวนแล้วเฮาก็ ยกคู่ไว้น้ำนะครับเด้อยกคู่ไว้น้ำเพื่อ มันข้างหน้าเพื่อหน้าฝนหน้า พายุจะมาเนาะครับผม เพื่อมีพายุ ลมฝน ต่างๆนะครับผม ที่จะเกิดจากภัยธรรมชาติ ในช่วงหน้าฝนนะครับเนาะ ทำการยกคู่ไว้ดีที่เป็นที่สุดครับผม ยกคู่ดีไว้ดีนะครับผม เพื่อกันน้ำขังในแปลงนะครับเนาะ กันน้ำขังในแปลงแล้วก็ ทำการ ลากสายยาง ใส่ไว้ในสวนนะครับผม เพื่อเมื่อใดฝนบ่ตกเราก็พอได้เปิด น้ำใส่นะครับเนาะ ในส่วนของการปลูกหน่อ ครับผม ก็ ในการเตรียมหลุมปลูกก็มีแกลบมีขี้งัว กับปูนขาวหรือว่าโดโลไมต์นะครับเด้อ ช่วยระเบิดรากหรือว่า ช่วยใน การเร่งราก ของหน่อกล้วยหอมนะครับเนาะ ก็บ่มีหยังหลาย ซับซ้อนครับผม บ่มีหยังหลายซับซ้อน ขอแต่มีแกลบ ให้ดิน ได้ร่วนซุยนำแน่ครับผม เพราะว่าอาจ หม่องใดที่มันดินแกลบอาจจะ การแตกรากก็จะบ่ดีปานใดครับผม หม่องใดที่ดินแกลบจนเกินไปเนาะครับเนาะ ก็มีแกลบมาซอยในเรื่องของดิน ร่วนดิน ปรับสภาพดินก็ว่าได้ครับผม มีทั้งปูนขาว นะครับผม จุดถวายปู่นะครับ สงสัยมันแก่บะ จุดถวายปู่ครับผม ในส่วนของ สวนกล้วยหอมนะครับผม เว้าในเรื่องของ ปุ๋ยนะครับเนาะ ปุ๋ยกับ ยาฉีดพ่นกันเชื้อราเนาะครับผม ปุ๋ยนี่จะเป็นปุ๋ย ในช่วงแรกคือ เดือน 2 เดือนขึ้นเมื่อนี่ ทำการใส่ยูเรีย หรือว่าเม็ดดำเม็ดแดงนะครับเด้อ แต่ว่าเน้นยูเรียเป็นหลักครับผม เม็ดดำเม็ดแดงก็อยู่ในส่วนหนึ่งครับผม ยูเรียก็ 3 ส่วนนะครับเนาะ 3 ต่อ 1 ครับผม เม็ดดำเม็ดแดง หรือว่าพี่น้องจะบ่ใส่ก็ได้ ในส่วนเม็ดดำเม็ดแดงครับผม ขอเป็นยูเรียเป็นหลักก็ได้ครับผม แล้วก็ หลังจาก 3-4 เดือนขึ้นมาก็ทำการ เน้นเม็ดดำเม็ดแดง ไปใน สามส่วนครับผม สามส่วน เน้นเม็ดดำเม็ดแดงนะครับเด้อ เน้นเม็ดดำเม็ดแดงเพื่อเพิ่นได้ ต้นกล้วยเพื่อ ได้เจริญเติบโตแล้วก็ ออกปีออกเครือเนาะครับเนาะออกปีออกเครือในช่วงนั้น 3-4 เดือนขึ้นมานี่ครับผม จะออกปีอยู่ในช่วงระหว่าง 5 ถึง 6 เดือนครับผม พี่น้องครับ ปีจะออกอยู่ในช่วง5 เดือน 6 เดือนนะครับเด้อ พอถึงเวลาตัดขายก็ประมาณ7 เดือนโดยประมาณครับผม7 เดือน 7 เดือนก็กว่า8 เดือนพอดีตัดขายครับผม เพราะว่ากล้วยช่วงหน้าฝน การเจริญเติบโตก็ ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับผมเร็วกว่า ในการปลูกหนาแล้งนะครับเนาะ เร็วกว่ากล้วยช่วงหน้าแล้งครับผม เพราะว่าน้ำ พร้อมปุ๋ยพร้อม ครับผม มาเต็มทุกอย่างเลยครับผม สำหรับ กล้วยหน้าฝนนะครับเนาะ ก็มาบอกเคล็ดลับ ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับผม เอาไว้ ชมคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับพี่นี้ก็ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมครับผม สวัสดีครับ